เพิ่งติละโอ้ ล้นล้นล้นพี่น้องเอ้ยล้นล้นล้น มาแซ่บๆนะว่าแม็กเด้อพี่น้อง กุ้งสดโอ้ย สามตัวเลยพี่น้อง ทางตรงไม่ต้องอ้อม เนื้อเด้งมาก แซ่บน้ำจิ้มแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องวังป่ายสู้คู่สู้คนครับผมมื้อนี้อู้ยเราได้ซีฟู้ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารทะเลกุ้งสดพี่น้องเอ๋ย มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาคือเก่าพี่น้อง กุ้งสดสดกุ้งลายเสือพี่น้อง มาแม็กล่างย่างดี ปาด นี่ปาดเอาขี้มันออกเรียบร้อยพี่น้องแช่โซดาแช่ซองฟิตไว้โอ้ยแบบเด้งๆเลยเด้อพี่น้องมาทางไกลทางไกลแซ่บๆนะว่าแม็กพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจว่าแม็กเด้อพี่น้อง โอ้ยมามามา ขึ้นอยากทะเลทะเลนะพี่น้องวันนี้ โอ้ย กลืนน้ำลายเลยพี่น้อง เนื้อเด้งหวาน สุดยอดเลย ได้การได้การ โอ้ย รอบนี้ต้องเหมาสามตัวเลยพี่น้อง เอาสามตัวแบบเด็ดๆเลยเอา เพิ่งติละโอ้ ล้นล้นล้นพี่น้องเอ้ยล้นล้นล้น มาแซ่บๆนะว่าแม็กเด้อพี่น้อง กุ้งสดโอ้ย สามตัวเลยพี่น้อง ทางตรงไม่ต้องอ้อม เนื้อเด้งมาก แซ่บน้ำจิ้มแซ่บ เนื้อใสๆเด้งๆเลยพี่น้อง รสชาติที่ต้องการ มามะเขือเทศนะ หวานแห้ง เนื้อใสๆหวานๆพี่น้อง ขอท่าพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เนื้อกุ้งใสๆนะ จิ้มซวกลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเรา ปั้นเองตำเองพี่น้อง สุดยอดเลย กระเทียมยังไม่หวานได้พี่น้อง โอ้ มันแต่ละพี่น้อง จุ่มบุบบุบลงไป <laughs> เมาเอ้ย อืม สุดยอดมันกุ้งพี่น้อง มันจะหลับพี่น้องเลย ใสๆเลยครับ กุ้งลายเสือ ยั่วๆเลยพี่น้อง มะเขือเทศย่ำนี่เป็นยังมะหวานแท้ อืม เกลือเลย กินแบบ สดๆพี่น้อง แซ่บ หอมหนาวเงา อืม สุดใจครับ ของตัวสุดท้ายพี่น้อง เมาเลยเด้ เมาไป เมาเลย เต็มคำไปเลยพี่น้อง ปะนะ แต่มันย่อยใช่ขา เด็ดเด็ดเลยพี่น้องโอ้ อ่า แซ่บ แซ่บพี่น้องเมนูนี่ บ่าวแม็กว่าสุดยอดเลย เอ้าพี่น้องมื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องหาของกินแซ่บๆมานั่งกินกับบ่าวแม็กคือเก่าหั่นล่ะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กเนาะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ